ท่วมแบบนี้ต้องระวังโรคอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือน้ำกัดเท้าค่ะ เกิดจากเท้าเราเนี่ยแช่น้ำหรือว่าเปียกชื้นเป็นเวลานาน และทำให้เกิดเชื้อราได้ค่ะ ซึ่งก็จะทำให้ผิวหนังเราเนี่ยมีอาการระคายเคืองนะคะ แล้วก็มีอาการคันตามมาได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงพื้นที่น้ำขังนะคะ หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องลุยน้ำเนี่ยก็ให้ล้างเท้าทุกครั้งหลังจากขึ้นจากน้ำค่ะ แล้วก็ให้เช็ดเท้าให้แห้งด้วยนะคะ ต่อมาคือโรคท้องร่วงท้องเสียค่ะ สิ่งที่มากับน้ำขังแล้วก็น้ำท่วมเนี่ยก็คือเชื้อโรคนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่รักษาความสะอาดนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารที่มีเชื้อโรคปะปน ก็อาจทำให้เราเนี่ยท้องร่วงแล้วก็ท้องเสียได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราควรจะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกปรุงใหม่เสมอนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำที่สะอาดเท่านั้นค่ะ ต่อมาก็คืออาการอาหารเป็นพิษค่ะ อันนี้เกิดจากการที่เรารับประทานอาหารที่มีเชื้อโรคปะปนเหมือนกันค่ะทำให้เราเนี่ยมีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียแล้วก็ปวดท้องได้ค่ะ ต่อมาก็คืออาการตาแดงค่ะ อาการตาแดงเนี่ยเป็นอาการที่ติดเชื้อนะคะ ที่เกิดขึ้นง่ายค่ะ แถมยังติดต่อกันง่ายมากๆอีกด้วยค่ะ ผู้ป่วยเนี่ยก็มักจะมีอาการคันตา ระคายเคืองตา น้ำตาไหล แล้วก็ขี้ตาเยอะค่ะ ต่อมาคือโรคฉี่หนูค่ะ เกิดจากการที่เราเนี่ยสัมผัสเชื้อโรคหรือทานอาหารที่มีเชื้อโรคปะปนค่ะ โดยผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีอาการปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อ เป็นไข้ ตาแดง เจ็บคอ ไอมีเลือดปนนะคะ แล้วก็ท้องเสียค่ะ ต่อมาคือโรคไข้เลือดออกนะคะ โรคไข้เลือดออกเนี่ยก็จะมียุงลายเป็นพาหะค่ะ ยิ่งน้ำท่วมสูงแบบนี้เนี่ยก็ยิ่งเสี่ยงสูงเพิ่มขึ้น เพราะว่ายุงลายเนี่ยชอบวางไข่ในพื้นที่น้ำขังค่ะ และอาการของโรคไข้เลือดออกเนี่ยก็ใกล้เคียงกับโรคไข้หวัดค่ะ อาจจะทำให้เกิดการสับสนได้ แต่ว่าเราเนี่ยก็อาจจะสังเกตอาการอื่นเพิ่มเติมได้ค่ะ เช่น มีรอยช้ำตามร่างกาย เกิดจุดแดงตามลำตัว มีเลือดกำเดาไหล หรือว่ามีเลือดออกตามไรฟัน อันนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณของอาการไข้เลือดออกก็ควรรีบพบแพทย์ทันทีค่ะ ต่อมาคือไข้มาลาเรียหรือว่าไข้จับสั่นค่ะ เกิดจากการที่เราเนี่ยติดเชื้อโปรโตซัวที่มียุงก้นป่องเป็นพาหะค่ะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการไข้สูง หนาวสั่น ปวดกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ แล้วก็มีเหงื่อออกค่ะ ซึ่งก็เป็นโรคที่อันตรายมากๆเลยค่ะ ต่อมาก็คือไข้ไทฟอยด์นะคะ เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนในน้ำอาหารหรือว่าอุจจาระค่ะ โดยผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อเนี่ยก็จะมีอาการไข้สูง ปวดหัว อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร และก็ท้องผูกค่ะ และก็อาจเกิดอาการแทรกซ้อนอื่น ๆ ที่เป็นอันตรายตามมาได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยหากมีอาการของไข้ไทฟอยด์เนี่ยก็แนะนำให้รีบไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยค่ะ นอกจากโรคต่างๆ แล้วปัญหาสุขภาพอีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังก็คือความเครียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเครียดจากปัญหาสุขภาพ ความเครียดจากตัวบ้านหรือทรัพย์สินที่หายไปกับน้ำท่วมนะคะ ยิ่งถ้าเรามีความเครียดที่รุนแรงมากขึ้น ก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพเราได้ค่ะ หากใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถปรึกษาเภสัชกรที่ร้านยาฟาซิโนได้ทุกสาขา หรือปรึกษาที่ Fascino telepharmacy ปรึกษาฟรี เราพร้อมให้คำปรึกษาทุกปัญหาสุขภาพค่ะ